แล้วมารอเบิ่งเขาอีกเบิ่งเทียบอันนี้เขาก็บ่สางบ่ตัดออกให้มันแน่เนาะ เออรอเบิ่งเขาพุ่นเขาบ่ได้แก่คักได้เนาะ
บ่บ่
โอ้
สิ้นเบิดเดือนนี้พอดีแล้วอะ
เออ บ่ได้เกี่ยวง่ายดอกเนาะอย่าว่าบ่ มามาไปรอเบิ่งจากข้าวกัน ว่าจะได้กินบ่ได้กินอยู่แล้วเนาะนี่เขาเนาะ แต่ว่ามันหังบ่งามคือปีกายแต่ว่าเขาใส่เขาพันเสีย เสียคักก็ปีกาย กลายเป็นสองสัน ปีนี้ก็เป็นสองสันหนึ่งสองสันบ่หลายเนาะ
อืม
กลายสองสันหลาย ลองเบิ่งเขากันเด้อเนี่ยเชื่อจะข้าว
ไปลงมา
ว่าได้มาโดนแล้ว
แต่ดูหน่อยแต่ดำไม่ไหมพุ่น
ก็ช่วงมันสิมันมาอยู่ ช่วงมันเริ่มมัน กล้วยเชี่ยนี่สิออกมาต้น เอ้ยเดี๋ยวคนแค่ก็ตัดเบิ่งตัวตา ลงมาเบิ่งเสียง ไปลงไปเบิ่งมา เอ้ยเบิ่ง เนี่ยมันไม่ได้แก้ขัดเลย
อืม
ผู้ใดว่าเขาพ่อเกี่ยว
พอเป็นน้ำนมก็มี
เออ เขามันเป็นโรคมันบ่เสมอเนาะ
แล้วของแม่ของพ่อก็แก่อยู่แล้วมันของลูกมัน
ของลูกท่านแก่
อืม
สิ้นเดือนนี้วะเนาะ
อืมสิ้นเดือนนี้พอดีนะ
จะว่าบ่
อืม อันนี้ก็ทำของมากล้า
ไป
<laughs> สิ
อิหยังโอ้เขาอิหยังเหมือนเป็นสันเขาเขาต้น
เขา
เขาก็เอามันซ้ำเขาประกาศขึ้น
เขากล้าแล้ว
เขาคือว่างามค่ะ
วันที่พูด
ฮะ ความที่เกิด
อืม
เป็นห้องนี่เป็นคนเหยียบ อืม จะได้กินอยู่กับเขา
อืมหนาเติบอยู่ดอก
มันบ่มีน้ำมันจะแก่แล้วตัว
เจอแล้ว
มันซุ่มนี่ก็ล่ะนี่เนาะ
นี่นะมีน้ำบ่
บ่มันซุ่ม
อืมเจอได้อีกแล้ว
อืม
รถมายำข้าวเดียวเป็นต้มไปเล่นตัว
ไป
นี่แหล้ว
<laughs> กินเย็นนี้พอดีเนาะ
อืม
แต่ว่าบ่
สิ้นเดือนนี้นะพอดี
เห็นเป็นเขาสองชั้นนี่ตัวบันไดอ่ะโอ้
หนาเติบอยู่ดอกมันมันใกล้ๆกัน
เออ ได้กิน นี่สิบ่ได้กิน กินมากเลยเว้ย ไปเบิ่งเขาคือเบิ่งก่อน โอ้ยดินเนี่ยซุ่มจนว่าพุ่น งามไปได้ล่ะ ไปเบิ่งว่าหนีก่อนนะ เนี่ยหญ้าป้องหยังมาแค่หยังลงหอดที่
<laughs> น้องมันแท้นะน้องมันแท้แหละ
เจ้าว่า เนี่ย โอ้เขาบ่ทันแก่ดอกบ่ได้อ่ะ
อืมหนาอยู่เขา
เออเขาหนาดีอยู่
ปีกายปีกายมันสูงกว่านี้เนาะ
ฟังพุ่น ฟังพุ่นมันมีหญ้าเด้เนาะ
บ่
ของเขาเดี๋ยวพอได้อยู่นี่
อยากได้ช่วงนี้นะ
อืม